ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับเอาเตรียมไว้พามาเบิ่งเลข ที่ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา หลักสิบ หลักสิบล่างเนาะครับเนาะ ที่ได้หกกับแปดนี่ ที่จริงพอเตรียมลงให้แล้วเด้อครับเด้อ เอฟ ซี ครับแต่ว่าก็มี เอฟ ซี อาจสิบ่เห็นเนาะครับเนาะหลายคนหลายท่านคอมเมนต์มา ครับ เตรียมเขียนไว้อยู่นะครับเนาะหลัก หลักสิบล่าง ก็ที่ เอฟ ซี เห็นนะครับเนาะหกกับแปดที่พ่อเตรียมได้เอาให้เบิ่งอยู่ ครับเนาะก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาพ่อเตรียมมีลงให้ครับจักมีละ เฮ็ดยอดเบิ่งจัก สองสาม งวดนี่เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ ครับ เนี่ยงวดเนี่ยพ่อเตรียมได้ คำนวณไปแล้วนะครับได้สองกับสี่นี่ครับ เอฟ ซี แต่ เอฟ ซี ก็อยากได้สูตรเนาะครับเนาะเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน เอาพ่อเตรียมพาเฮ็ดเบิ่งครับ เอฟ ซี มันก็หลายตัวเดียครับ เอฟ ซี เอา สี่สามหกนะครับเนาะ ห้าเก้าสี่ ล่าง หนึ่งสี่ แปดเก้าสาม สัตว์อยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะ สองหกหก สี่สี่เจ็ด สองแปดสอง สาม สามสามหนึ่ง ห้า แปด สาม ล่างสี่สอง สองเจ็ดหนึ่ง สามศูนย์ศูนย์ สองแปดสี่ แปดเจ็ดหก ครับ เอฟ ซี บวกหลายเด้ สุดหนาเลย ล่าสุดนะครับ เอฟ ซี เนาะ เก้า สองเก้า สาม สามสอง ล่างแปดสาม เจ็ด สอง ห้า สองเก้าแปด หกศูนย์สี่ สอง หนึ่งศูนย์ ครับ เอฟ ซี เขาเตรียมย้อนให้ซ้ำนี่สามงวดเนาะครับเนาะ ก็มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาอยู่ เลขหน้าเลขเนี่ย มี เอฟ ซี ว่าสองเก้าแปดเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง เจ็ดสองห้าเลขหน้าครั้งที่สอง เอฟ ซี ครับพอเตรียมนี่ถ้าบ่ร้อยเปอร์เซ็นต์นี่บ่บ่บ่นั่นนะครับเด้อบ่ลงเด้อ พอเตรียมจะบอกให้ฟังซื่อ เอฟ ซี ไปเช็คใหม่เลย พอเตรียมนั่งจดเอากับ เลขออกพอเตรียมนั่งจดเอาเลย นะครับบ่มีผิดของพอเตรียมเนี่ยพอเตรียมรับประกัน นะครับ เอฟ ซี ต้องไปตรวจใหม่อย่าไปซื้อใบตรวจรถนั่นมาอย่าไปซื้อเลี่ยงเบอร์มาตรวจมันบ่ถือพอเตรียมเคยเว้าหลายเทื่อละเรื่องเลข เลขหน้านี่ เดี๋ยว นี่ครับ พอเตรียมสินั่งจดเอาตลอด นี่เลขหน้าครั้งที่หนึ่งนี่เจ็ดสองห้านี่ บ่มีผิดนะครับ เลขหน้าครั้งที่สองสองเก้าแปด หกศูนย์สี่เลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งศูนย์นี่ครับ เอฟ ซี นะครับต้องเป๊ะนะครับ เอฟ ซี พอเตรียมบ่สู้ฟัง เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าพอเตรียมลงผิด นะครับเนาะไปตรวจใหม่นะครับเด้อ ครบเบิดเลยครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งเลขหน้าครั้งที่สองเลขท้ายครั้งที่หนึ่งเลขท้ายครั้งที่สองนี่ครบเบิดครับนี่พอเตรียมสิบ่เขียน เอฟ ซี เข้าใจแล้วเนาะครับเนาะ วิธีการบวกครับบัดนี้ เอฟ ซี หลักแสน หลักร้อย หลักสิบล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักสิบนี่ครับ ครั้งที่สอง หลักร้อย ท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบ หลักหน่วย ท้ายครั้งที่สอง หลักสิบนี่สองเทือครับนี่ หลักหน่วยนี่เทือหนึ่ง นะครับ มันจะมีบวก บวกสองคงที่ แล้วตัวนี้ก็มีบวกอีกครับนี่ นี่ครับเดี๋ยวเตรียมมากันเบิดก่อนเนาะครับเนาะ เดี๋ยวนะครับ เอฟ ซี เด้อพอเตรียม มาก่อนก่อนบ้างบ่ค่อยตรงๆ นี่ครับ บวกไปพร้อมกันเลยครับ เอฟ ซี หลักสิบล่างเนาะครับเนาะที่ เอฟ ซี คอมเมนต์มา สี่บวก ห้าบวก หนึ่งบวก เก้าบวก สองบวก สี่บวก เจ็ดบวก อันนี้สองแปดสิบหกนะครับเนาะพอเตรียมนับบ่ต้องหกนะครับเด้อหกบวก สองบวก บวกสองคงที่ครับสองบวก ครับนี่ ได้สี่สิบสองครับ เอฟ ซี สี่สิบสอง เท่ากับจะสองบ่ครับ สองตัวนี้มาบวกสองนี่ครับ สองบวกสองเป็นสี่เป็นบ่ครับนี่ ครับ เอฟ ซี เอาต่อมาเนาะครับเนาะ หลักแสนคือสาม สามบวก หลักร้อยคือห้า ห้าบวก หลักสิบ ล่างสี่ บวก อันนี้ก็เจ็ดบวก สามบวก แปดบวก สี่บวก สองเจ็ดสิบสี่สิบสี่พอเตรียมนับเอาแต่สี่เนาะครับเนาะสี่บวก หกบวก บวกสองคงที่ครับ เอฟ ซี สองบวก นี่ครับ ได้สี่สิบหกครับ เอฟ ซี สี่สิบหก สี่สิบหกเขาเอาเก่าต้องหกนะครับ หก หกตัวนี้มาบวกสองนี่ครับหกบวกสองเป็นแปด นี่ครับที่ไปที่มาของหกกับแปด ครับเนาะ เอางวดที่จะถึงล่าสุดนี่เนาะครับเนาะวันที่สิบหกกันยายนหกห้านี่ ครับหลักแสนคือเก้า เก้าบวก สามบวก แปดบวก สองบวก สองบวก ศูนย์เขาก็บ่ต้องบวกนะครับเนาะมาบวกสี่สี่บวก อันนี้หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองครับสองบวก ศูนย์ก็บ่ต้องบวกมาบวกสองคงที่ครับ สองบวก ครับ เอฟ ซี ได้สามสิบสอง สามสิบสอง เขาก็เอาตัวสองนั่นบ่ครับ สองมาบวกสองคงที่เป็นสี่ นี่ครับ หลักสิบล่างเนาะครับเนาะ แต่ว่ากะ งวดที่ผ่านมาก็เห็นเห็นน้ำกันเนาะครับ เอฟ ซี เนาะแต่ว่า เดินตอนไปข้างหน้าเฮาก็บ่รู้นะครับเนาะ ครับค่อยไปเบิ่งใส่กันหลายๆสูตรเอาเด้อครับเด้อ เอฟ ซี เด้อ อันนี้มันก็มานํกันเนาะครับเนาะ เออหลักสิบกับสี่ สองก็มา ครับล่าสุดที่เราเห็นกันแปดนี่นะครับนั่นเนาะ มาแปดสาม นะครับ บาดนี้งวดต่อไปข้างหน้านี่ แต่ว่าหลักสิบหลักหน่วยจังได๋ก็สร้างครับแต่ เอฟ ซี ขอให้มันเดิน เตรียมสิบอกซื่อๆเวลาเฮา ซื้อเฮาก็ต้องกลับตัวพร้อมแม่นบ่ครับ เอฟ ซี แล้วก็เตรียมสิบอกว่าให้ฟังซื่อๆจังซี่ล่ะ บ่ว่าหลักสิบ ต้องไปหลักสิบบ่แม่นนะครับเด้อ เอฟ ซี พอเตรียมเอาประสบการณ์พอเตรียมมาเว้าสู่ฟัง นะครับเนาะ อย่างหน่อยก็ขอให้มันมา มันสิมาหลักสิบหลักหน่วยก็สร้างมัน คำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวดครับ เอฟ ซี เข้าเบิดทุกงวด ไปนาละครับบัดนี้ บ่รู้เนาะครับเนาะ ฉะนั้นแล้วขอแต่ให้มันมาระหว่างสองกับสี่นี่ ครับหลักหน่วยพ่อแต้มก็ให้ไปแล้ว เอาไปจับใส่กันลองเบิ่ง ครับฉะนั้นแล้วเวลานั้นเฮาก็กลับตัวพร้อม ครับ เอฟ ซี เนาะพ่อแต้มก็ขอบอกไว้เตือนไว้ความหวังดีเนาะครับเนาะพ่อแต้มมีประสบการณ์มา คักแล้วกับเลขนี่เฮ็ดมาจน จนล้าบ่เสมอแล้ว เอฟ ซี ลางเทื่อเฮาว่าหลักสิบนี่ ก็เชื่อสูตรแม่นบ่ครับอันนี้พ่อแต้มจะเอาประสบการณ์พ่อแต้มมาบอกสู่ฟังเด้อ เชื่อว่าหลักสิบมึงต้องมาหลักสิบ ก็ซื้อบ่กลับ เลขออกมาออกตัวกลับ จังซี่ครับ เอฟ ซี พ่อแต้มจะเว้าสู่ฟัง อย่าให้มันเสียความรู้สึกเนาะครับเนาะ ครับเอาฉะนั้นแล้วก็พ่อแต้มก็ผิดพลาดประการใดพ่อแต้มมากราบขอโทษขออภัยหลายๆนะครับเด้อ เอฟ ซี เอ่อคำนวณย้อนหลังถือเบิดทุกงวดไปหน้าเฮาบ่รู้แม่นบ่ครับ เออฉะนั้นแล้วเฮาก็ใช้วิจารณญาณเอา เอฟ ซี แต้มขอฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ เอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน นี่แหละครับ ที่ไปที่มาพ่อแต้มก็เอาให้เบิ่งแล้ว ที่ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านคอมเมนต์มาหกกับแปดนี่เนาะครับเนาะ ครับ เอา แคปหน้าจอไว้เบิ่งครับ เอฟ ซี สุดท้ายท้ายสุดเนี่ยพ่อแต้มก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เขามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม มีแต่ความสุขความเจริญเนาะครับเนาะความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีนะครับเด้อขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน ทำมาค้าขายสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ครับเนาะ วันที่สิบหก กันยายนก็ขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกัน ถือรางวัลที่หนึ่งนะครับเนาะโอ้ยเบิ่งข่าว เอฟ ซี ถือกันหลายถือรางวัลที่หนึ่งกันหลาย หลายจังหวัดหลายอำนั่นเนาะครับเนาะถือกัน ครับขอให้ เอฟ ซี ประสบความสำเร็จเด้อครับเด้อถือกัน ครับเนาะเอาสุดท้ายท้ายสุดนี่พ่อแต้มก็มีแค่นี้ ขอกราบสวัสดีครับ